มีหลอกอยู่ด้วยครับ กอง มุกกองไม่สามารถกองโต้ก็ได้ สวัสดีครับพบกันช่องรายการเกษตรเชิงรุกนะครับ คลิปนี้เราจับเป็ด ส่งให้ลูกค้าไปส่งโครงการนะครับ จับกันยามดึกเลยนะครับมาตอนไหนเราจับให้ตอนนั้นนะครับ ที่ฟาร์มเรามีของพร้อมส่งนะครับ ท่านที่สนใจอยากได้เป็ดไข่หรืออยากได้ลูกเป็ดบาบารี่นะครับ ไก่ไข่ไก่ดำเรามีให้หมดนะครับ ก็โทรมาพูดคุยกันนะครับ 0872282121 นะครับ ไอ้มันออกหันมันออกหัน จับบอแมนว่าเออเราจับหันออกมาก่อน เราจับเลยจับออกเลยจับออกเลยหัวลงคอกออกมา จับเลยจับเลยนั่นละเยี่ยม ดูนะครับให้ดูพร้อมๆกันเลยนะครับสวยๆนะครับดูนะครับ ขนเต็มอ้วนๆนะครับดูนะครับ ตีนบางๆนะครับดูเป็ดสาวแท้นะครับ เราอยากให้ พี่น้อง FC ได้ดูว่าเราขายเป็ดสาวก็สาวจริงๆนะครับ ถอย บ่ยังเขาไปมัดไหม ตัวนี้สิออกเนี่ยตัวกลาง นี่นะครับ เข้าไป โอ้เปิดยากเลย ไอ้เปิดนะครับนะครับ <laughs> ก็เปิดยากเลย
ถือข้างวะ
จังหวะ
ถืออยู่
ถืออยู่คือ
ว่าถือได้สิ
ตบ
มันเป็นฝามันมันเป็นฝามัน
มันเป็นฝามันนี่
มันเป็นฝามัน
ถึงเลย
เอาเปลี่ยนกล้องซะมันที่แตกของเราเปลี่ยนกล้องซะ เดี๋ยว นี่นะครับ เป็ดเราค่อนข้าง อ้วนวะหนักวะ นะครับอ้วนๆนะครับ บอกเรามาเนี่ย ว่าอยากได้เงินเล่าหรอก <laughs> บีบกันพวดไอ้รบกวนนะครับ
มีคนพูดสิ
แม่นครับ
เป็นรอยก็ได้
พี่ชายนะครับจากดินแดนเขาวงนะครับขอส่งโครงการนะครับ เป็ดเราไล่ให้จากในป่าน้ำ <laughs> คือของที่ฟาร์มมีนะครับพี่น้อง FC หรือท่านใดที่สนใจเป็ดไข่ก็จะเข้ามาเอาจะเข้ามาเลือกเองก็มาเลยนะครับเรามีของนะครับ ไม่ใช่ว่าเราไม่มีของแล้วเข้ามาโพสต์นะครับ เข้าไป
โอเค
นี่นะครับก็ให้ดูนะครับจับไปเรื่อยๆนะครับ ลูกค้าใส่เข่งละ13นะครับ ผิดทางไฟฟ้าผิดทางเขาไปยังหรอก ใส่อันล่างก่อน เอาใส่นี่ก็ได้ ดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับ สวยๆนี่นะครับ อ้วนๆเลยนะครับนี่นะดูนะครับขนเลื่อมๆมันๆเลยนะครับนี่นะครับ อยากให้พี่น้องFC และท่านที่สนใจเป็ดไข่นะครับเต็มไปครบไป นี่นะครับ เราไล่กันขึ้นมาจากกลางทุ่งจริงๆนะครับ นี่นะครับวิธีการเอาเข้าของพี่เขานะครับมันจะทำให้เป็ดไม่นี่นะครับคอยดูนี่นะครับพี่เขาจะลากมานะครับลากมาแล้วก็เอาเข้าครบไป ฮะ จะทำให้เป็ดขาไม่หักนะครับ นี่นะครับ ถ้าเกิดวางแล้วกดลงนี่คือหักอย่างเดียวนะครับ เข่งละ13นะครับเดี๋ยว1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 13เข่งดิพี่
3เข่งครับตอนนี้
13เข่งเป็น130 130กับอีก หัวเกินเราตัวไหน130เป็นกับอีก 39แล้ว
3
ไอ้เฮ้ยพอแล้ว นี่นะครับก็คือเสร็จภารกิจแล้วนะครับตอนนี้ เรากำลังจะลำเลียงขึ้นรถนะครับ ก็เดี๋ยว เรา จะช่วยพี่เขาขึ้นรถก่อนนะครับเอาไว้แค่นี้ก่อนเนาะคลิปนี้ก็ทำสั้นๆไว้เท่านี้นะครับ ไปแล้วครับทุกท่านสวัสดีครับสวัสดีครับ